สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ผมหน้าที่ 49 นะครับก็บอกว่าข้อ 1 match the words for collocation นะครับ match แปลว่าจับคู่นะครับ words แปลว่าคำศัพท์นะครับ collocation แปลว่าจัดให้เป็นระเบียบ จัดให้เป็นระเบียบในที่นี้หมายความว่าเมื่อนำคำศัพท์สองคำศัพท์มาเรียงต่อกันแล้ว แปลได้ความหมายรู้เรื่องนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ นั่นก็คือคำว่า personal นะครับ ก็จะคู่กับคำว่า information นะครับ personal information แปลว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผม แปลมาจากหลังนะครับนะภาษาอังกฤษ information แปลว่าข้อมูล personal แปลว่าส่วนบุคคล เป็น personal information ก็ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลข้อมูลข้อที่สองครับ antivirus ก็จะคู่กับโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมป้องกันไวรัสในเครื่องใช้ต่างๆนะครับนะในโน้ตบุ๊กในโทรศัพท์มือถืออะไรก็ว่าไป ข้อที่3นะครับผม up up ในที่นี้ก็คือ up to date นะครับ up to date นี่แปลว่า สมมติว่าโปรแกรมนะครับนะ โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น Google Chrome นะครับ มันขึ้นข้อมูลขึ้นมันขึ้น message ขึ้นมาว่า up to date นั่นก็หมายความว่าให้ท่านผู้ชมหรือให้นักเรียน up ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับนะคำว่า up to date แปลเป็นไทยแปลว่าอะไรดีนะครับ แปลว่าทำให้มันเป็นปัจจุบันต้องแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ ไปข้อต่อไปครับ make จะคู่กับ backup นะครับ make backup ก็คล้ายๆกันกับ up to date นะครับนะ ก็คือต้อง backup ข้อมูลนะครับ คล้ายๆกันคือไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับนะ up to date นี่คือ up ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่ make backup มันต่างกันนะครับ โทษทีนะ มันไม่เหมือนกันนะครับนะ make backup ก็คือเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ในอะไรก็แล้วแต่นะครับนะในฮาร์ดดิสก์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ backup ข้อมูลเอาไว้ ส่วนคำนี้นะครับนะ steer นะครับ steer ตัวเดียวเนี่ยมันแปลว่าคัดค้านนะครับผม แต่ในเมื่อ steer ไปคู่กับ clear off นะครับ clear แปลว่า ภาษาไทยแปลว่าอะไรดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็พูดกันทับศัพท์นะครับคำว่าเคลียร์ก็คือเคลียร์นะครับ เคลียร์ให้มันสะอาดให้มันหมดจดจัดแจงเสียใหม่ ให้มันดีขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าแปลเป็นไทย แต่ steer clear of นะครับนะไม่ได้แปลว่าคัดค้านหรือไม่ได้แปลว่าเคลียร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับนะ หลีกเลี่ยงนะครับ คล้ายๆ กับคำว่า avoid นะครับ avoid หลีกเลี่ยง ไปต่อไปครับผม face นะครับก็จะคู่กับคำว่า to face นะครับ face to face face แปลว่าหน้านะครับ face to face นะครับใบหน้าต่อใบหน้ามาเจอกัน นั่นก็หมายความว่าไปเผชิญหน้าหรือไปพบหน้ากันจริง ๆ นะครับนะ ไม่ได้คุยกันทางแชททางไลน์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ ไปเผชิญหน้ากันเลย face to face ต่อไปก็คือ post on social media นะครับ นั่นก็คือเหมือนทุกวันนี้นะครับที่เราใช้สื่อโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียแปลว่าสื่อนะครับโซเชียลแปลว่าทางสังคมโซเชียลมีเดียก็คือสื่อทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นโซเชียลมีเดียหมดเลย แล้วก็โพสต์ก็คือเราโพสต์ลงไปนะครับนะ อันนี้เข้าใจกันหมดนะ ต่อไปครับผม scene คู่กับ name นะครับ scene name นะครับ scene แปลว่าฉาก name แปลว่าชื่อ ชื่อตามฉาก ชื่อตามหน้าจออย่างนี้ก็หมายความว่าเขาแนะนำนะครับในหนังสือเล่มนี้ว่าในการเล่นแชทเล่นไลน์หรือเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ นั้นให้เราใช้ชื่อแฝงลงไปนะครับนะอย่าใช้ชื่อจริง ชื่อแฝงเหล่านั้นนะครับ เรียกว่า scene name โอเคตามนั้นนะครับ ส่วนข้อต่อไปคือคำว่า go จะคู่กับออนไลน์นะครับ go online ก็หมายถึง surf the net นั่นเองนะครับ ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ use a nickname นะครับ ก็แปลตรงๆเลยนะครับ use แปลว่าใช้ nickname แปลว่าชื่อเล่นให้ใช้ชื่อเล่นนะครับ และแล้วให้เราเอาคำเหล่านี้นะครับ ผมมาเติมลงในข้อที่ 2 นะครับคำสั่งก็เลย now use the collocation to complete the sentences นะครับ use แปลnow แปลว่าตอนนี้นะครับ use ให้ใช้ the collocation ก็คือคำที่จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย หรือคำที่มีความหมายนะครับ เมื่อกี้ที่จับคู่กันแล้วเนี่ยมา to complete มาทำให้สมบูรณ์ทำอะไรครับ sentences ประโยคต่างๆ ข้อที่หนึ่งนะครับผมคุณครูเติมให้แล้วนะครับว่า make backup นะครับ ให้เราทำการ backup ข้อมูลนะครับ so you don't lose your work ดังนั้นแล้วคุณก็จะไม่สูญเสียงานนะครับ ที่คุณได้ทำเอาไว้นะครับ เพราะคุณได้ backup แล้วนะครับนะ ภาษาอังกฤษว่า make backup so you don't lose your work ดังนั้นคุณก็จะไม่สูญงาน ไม่สูญเสียนะครับ งานที่ได้ทำเอาไว้นะครับ don't lose your work ข้อสองนะครับ keep your program up to date because if they're old they might not work properly นะครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าทำโปรแกรมของคุณนั้นให้มันอัปเดตอยู่ทุกวันนะครับนะ because เพราะว่า if they are old ถ้ามันเป็นเวอร์ชันเก่าๆแล้วก็นะครับ they might not work properly มันอาจจะไม่ทำงานเลยนะครับ หรือทำงานได้ไม่ดีนะครับ might not work properly ข้อต่อไปนะครับ Your scene name should never be the same as your real name. Your scene name should never be the same as your real name. แปลว่าอะไรครับ แปลว่าชื่อที่ใช้ในหน้าจอหรือว่าชื่อที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ชื่อที่เราใช้ในโซเชียลมีเดียต่างๆนั้นนะครับ ไม่ควรที่จะเหมือนกับชื่อจริงนะครับ ก็คือให้ใช้ชื่อเล่น หรือชื่อที่แตกต่างไปจากชื่อจริงนั่นเองนะครับนะตามคำแนะนำของหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อต่อไปก็คือ It is interesting to post on social media and comment on friends' posts นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันเป็นที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จะโพสต์ลงไปบนสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ และก็เขียนคอมเมนต์นะครับ เขียนวิจารณ์นะครับ ผมเขียนความคิดเห็นนะครับนะคำว่าคอมเมนต์นะครับ แปลว่าเขียนความคิดเห็นนะครับ on friends post ต่อโพสต์ที่เพื่อนได้เพื่อนเพื่อนได้โพสต์ลงมานะครับ เราก็แสดงความคิดเห็นได้ นี่ตอนนี้นะครับนะแบบฝึกหัดเรื่องนี้กำลังเกี่ยวเนื่องกับการโพสต์ในโซเชียลมีเดียพอดีเลยนะครับนะข้อที่ 5 นะครับเขาบอกว่า remember to steer clear of websites that seem strange นะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่า remember to แปลว่าโปรดจงจำโปรดจงตระหนักไว้เสมอนะว่า steer clear of นะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับ แปลว่าหลีกเลี่ยง หรือว่า avoid นั่นเองนะครับ ให้หลีกเลี่ยงอะไรครับ เว็บไซต์ that seem strange เว็บไซต์ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเว็บไซต์แปลกๆนะครับนะเว็บไซต์ that seem แปลว่าดูเหมือนว่านะครับ strange แปลกๆ ข้อต่อไปนะครับ You can go online to find all the information you need for the project นะครับคุณสามารถที่จะนะครับเล่นออนไลน์นะครับผมเพื่อที่จะหาข้อมูลต่างๆ ที่คุณต้องการนำไปทำโครงงานโครงการต่างๆนะครับนะ You can go online to find all the information you need for the project นะครับ ข้อที่ 7 ครับผม You should never give anybody your personal information. You should never give anybody your personal information. แปลว่าคุณไม่ควรที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แก่ใครนะครับนะ ข้อที่ 8 ครับ A good antivirus programs will protect your PC. A good antivirus program will protect your PC. แปลว่านะครับโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ดีนะครับผมก็จะช่วยปกป้อง PC PC นี่ย่อมาจาก Personal Computer นะครับก็คือ โน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องคอมที่ใช้ที่โต๊ะทำงานนั่นเองนะครับนะแปลให้เห็นภาพนะครับนะ การใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสก็จะช่วยปกป้องนะครับนะคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับให้ใช้ได้นาน ทีเบิร์ดวิโรจน์นะครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดนะครับนะ น้องเบิร์ดมาอยู่ที่ตรังแล้วทราบข่าว ไม่ได้เจอกันหลายปีนะครับ คิดถึงนะครับนะ เอาข้อที่ 9 ไปต่อครับผม Don't forget to use a nickname when you are chatting with strangers นะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังทาง Facebook นะครับนะที่ฟังภาษาอังกฤษออกก็จะแปลได้นะครับ ถึงแม้สำนวนของกระผมจะไม่เหมือนฝรั่งเลยนะครับนะ เพราะว่าคนไทยแท้ๆครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับนะ แต่ว่าไวยากรณ์นี่ก็พอสู้ได้นะครับนะ Don't forget to use a nickname when you're chatting with strangers. แปลว่าอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับ ให้ใช้ชื่อเล่นนะครับ หรือใช้นามแฝงนะครับ เมื่อคุณพูดอยู่กับคนแปลกหน้านะครับนะ strangers ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับเขาบอกว่า It is not a good idea to meet people you chat with online face to face เห็นไหมครับ It is not good idea มันไม่ได้เป็นความคิดที่ดีเลยนะแปลตามตัวนะครับนะตามคำศัพท์ to meet people ในการที่จะพบกับผู้คน you chat with online face to face ที่คุณคุยกันทางออนไลน์ด้วยการไปพบหน้าตัวจริง ๆ ไปพบหน้าตัวเป็นๆ ดังนั้นแปลสรุปก็คือว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะครับ ที่คุณคุยกันทางโซเชียลมีเดียแล้วคุณไปนัดเจอกัน ตัวจริงนะครับ โดยที่คุณไม่ได้รู้จักสนิทกันมาก่อน แม้คุยกันรู้จักสนิทก็นะครับลูกๆนักเรียนนะ เดี๋ยวนี้มีข่าวหลอกลวงเยอะแยะ อันนี้คุณครูออกนอกเรื่องให้นิดหน่อยนะครับนะ เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับผมจบหน้าที่ 49 ไปต่อหน้าที่ 50 ซึ่งวันนี้กับผมเตรียมไว้ถึงหน้า 50 นะครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.